สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้านะครับ วันนี้พามาดู TZR นะครับ TZR ตัวสุดท้ายนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า TZR ปี 2000 นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสุดมากๆนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ TZR คันนี้เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีเต็ม 66 เลยนะครับ ภาษีเต็ม 66 เลย จัดสภาพมาแล้วทั้งคันนะครับ ว่าจะเป็นสีโครงสีโครงนี่ออกสีบอลขาวๆนิดนึงนะครับ เป็นสีโครง powder coat นะครับ สีโครง powder coat ชุดสีก็ทำใหม่นะครับ ชุดสีสีเขียวดำขาวๆเทาๆนี่สวยงามนะครับ ประมาณ 80-90% นะครับ ที่เราเห็นอยู่นี่ก็สติกเกอร์ของป๋าดิฐมหาชัยนะครับ ก็คือคันนี้ เครื่องทำกับป๋าดิฐนะครับป๋าดิฐมหาชัยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะจงรายละเอียดเครื่องอันนี้ให้ดูรายละเอียดภายนอกนะครับ TZR ปี 2000 หรือตัวสุดท้ายก็คือถังน้ำมันจะเป็นฝาถังแบบนี้นะครับ ก็คือเปิดแล้วก็ถือ นะครับ นี่ก็คือฝาถังของ TZR ปี 2000 นะอีกแบบหนึ่งก็คือเรือนไมล์พิเศษนะครับ ความเร็ว 240 นะครับนี่เรือนไมล์ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ หน้าไมล์นี่ใช้ได้หมดเลยนะ ความเร็ววัดรอบ อุณหภูมินะครับ แล้วก็ไฟเตือนต่างๆ นี่ใช้ได้หมดเลย ไฟเลี้ยว ไฟเกียร์ว่าง ไฟสูงนะ ไฟเตือน2ทีก็คือใช้ได้หมดเลย คือหน้าไมล์ใช้ได้หมดนะครับ ด้านบน มี น็อตแผงคอมีเนียมนะครับน็อตหัวโช้คมีเนียม แล้วก็แฮนด์ SRX นะครับมีเนียมสวยงาม นี่นะครับ ประกับ TZM นะครับ สวิตช์ Honeywell นะครับปิดเปิดไฟคือตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่ำสูงสูงคือตัวนี้ นะครับไฟเลี้ยวแล้วก็แต่ปิ้นๆนะครับ แต่ดังก็คือระบบไฟคันนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็มีไล่น็อตทองมาค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นด้านหน้านี้ มาดูระบบเบรกบ้างนะครับระบบเบรกก็เป็นปั๊มเบรก110 i นะครับเบิกใหม่เบิกแท้นะครับแท้ใหม่เลยอันนี้สวยมากๆนะครับ แล้วก็มาดูชุดหน้ามีสายถัก แล้วก็ปั๊มเมาส์Nissinแท้นะครับอันนี้ก็เบิกใหม่สีแดงเลยแล้วก็ขาสร้างนะครับชุดปั๊มบนแล้วก็ปั๊มล่างนี่ 5,000 กว่าเลยนะ มีไล่น็อตทองจานเบรกเดิม ชุดล้อเป็นของ Racing Boy นะ RCB นะครับ หน้า 17 หลัง 18 นะฮะแล้วก็ยาง IRC นะครับ ก็บอกโช้คก็ชุบเงามานะครับ ซีลโช้คหน้าก็ไม่มีรั่วนะครับ แล้วก็หม้อน้ำมีเนียม เนี่ยฮะ TZR ปี 2000 เอกลักษณ์อีกตัวหนึ่งก็คือเนี่ยเสื้อฝาเป็นของ TZM นะฮะก็คือยก ระบบของ TZM มาเลยนะครับมันจะเป็นเสื้อฝาระบบไฟก็จะ คล้ายๆกันนะครับจะคล้ายๆของ TZM เยอะอย่างเช่นปั๊ม2 ทีนี่ก็ เป็นของ TZM นะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็ ผ่านการ modify จากป๋าดิดมาแล้วนะ คาบูเบลเลอร์เลยนะ ฝาดำ40 มิลนะครับ จัดเต็มเลยนะ แต่ว่า2ที่ยังแยกปกตินะฮะเป็นรถทิปรถทรงหนัก นะครับเครื่องนี้ผมก็มีการเช็ครั่วซึมนะครับก็มีเปลี่ยน ชุดซ่อมปั๊ม2ทีเปลี่ยนซีลสเตอร์หน้าซีลเกียร์นะครับแล้วก็ชุดซ่อมวาล์วไอ้ตรงไหนที่ผมเห็นมันเยิ้มก็จะเปลี่ยนหมดละนะครับแล้วก็ล้างอะไรเรียบร้อยนะครับ เครื่องนี่ทำจากป๋าดิดหมดเยอะนะครับก็คือมาทั้งชุดเลยนะครับเป็นคาบูชุดเครื่องนะครับชุดไฟคันนี้เป็นไฟ E7 นะฮะคาบูใหญ่ก็ต้องใช้กล่องไฟแรงๆนะไม่งั้นมันจุดระเบิดไม่ได้นะครับแล้วก็มาด้วยชุดท่อ นะครับนี่ของป๋าดิดมหาชัยนะครับท่อเหล็กทรงกระดก ของแต่งอีกชิ้นนึงก็เป็นเกียร์โยงนะครับของหนุ่ยเลสซิ่งนะครับ โช้คหลังก็เป็นของ OKD นะครับตรงรุ่นซับดีมากนะโช้คอีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นอาร์มิเนียมนะครับของ งานหนุ่ยเหมือนกันนะครับหนุ่ยเลสซิ่งนะครับ มาดูชุดเบรกหลังปั๊ม Nissin นะครับสีแดงนี่ก็เบิกแท้ใหม่นะครับแล้วก็สร้างขาปั๊มแล้วก็ตัวยึดอะไรเรียบร้อยก็คือเก็บมาได้แบบสวยงามเลยนะปั๊มกระทุงอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ นะครับ ภาษีเต็ม66นะครับเปิดเบาะใช้ได้นะครับถัง2ทีอะไรก็แยกปกติรถมีแบตเตอรี่นะกล่องไฟ E7 นี้ต้องใช้แบตเตอรี่นะถ้าแบตหมดนี่คือสตาร์ทไม่ติดนะครับ ดูด้านซ้ายนะครับเป็นโซ่ทอง DID นะครับ415โซ่เล็กตามสเต็ปนะครับ เกียร์โยงนะครับสีโครงด้านซ้ายนี่สวยงาม นะครับ มาดูหลีด V2 กันบ้าง นี่นะครับหลีดของ NSR นะครับ V2 สายไม้อะไรก็อยู่ครบ นะครับนี่ด้านซ้ายก็ประมาณนี้ ย้อนแสงนิดนึง มาฟังเสียง ความร้อนเนี่ยก็คือยังไม่ได้สตาร์ทเลยนะก็กระดิกมาแล้วนะคือความร้อนใช้ก็ได้ปกติคันนี้ผมไปลองแล้ว แรงมากนะครับความร้อนก็ปกตินะครับเอาไปขี่ใช้งานได้เลยนะครับสตาร์ทติดง่าย นี่นะมันรอบขึ้นนะครับไฟพาหมากก็ใช้ได้นะครับไฟพาหมากก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ ลองเร่งเครื่องสูงหน้าไมค์ก็ติดนะ ไฟท้ายติดนะฮะเดี๋ยวให้ดูไฟเบรก คือระบบไฟนี่ครบเลยนะครับระบบไฟนี่ครบเลย นะครับ งานเครื่องของป๋าดิษนะครับก็คือ จัดเต็ม นะครับบอกเลยว่าจัดเต็มแล้วก็ เป็นทรงรถหนักรถทิปนะครับหรือว่าสายหมกนะเป็นรถหนักดิดหน้าดิดหลังนะครับ เครื่องที่ผม สัมผัสได้คร่าวๆก็ เป็นลูก61นะครับไฟ E7 ไฟแดด E7 นะครับเป็นกล่องไฟ E7 แล้วก็ทำแถบแม่เหล็กแถวจานไฟ นะครับแต่ว่าชุดไฟนี้เป็นของเดิมนะครับก็ต่ออะไรตรงจุด ของเดิมของเขาเลยนะครับก็มีคาบูใหญ่นะครับฝาดำ40แล้วก็หลีด NSR หลีด V2 นะครับไม่แน่ใจว่าข้อเหวี่ยงหรือพวกเกียร์อะไรอย่างนี้ก็อันนี้ก็ไม่ทราบมานะครับ แล้วก็มีท่อของป๋าดิดเลยก็คือมา ครบเซตของเขาเลยนะครับ คาบูใหญ่มันต้องจุดระเบิดด้วยไฟแรงๆนะครับคันนี้ผมไปลองวิ่งดูแล้ว วิ่งดีมากๆนะครับคันนี้ล็อกวาล์วนะล็อกวาล์วแต่ว่าไม่รอรอบ มากนะครับก็คือขี่ง่ายนะครับขี่สนุกนะครับจัดว่าแรงเลยนะใครที่ชอบรถแรงๆนะครับ นี่นะเครื่องเงียบกริบเลย ไม่มีดังไม่มีหอนเลยนะ รับรองนะครับวิ่งแน่นอนนะครับ โอเคนะครับเสียงดังนะครับ มาฟังราคานะครับ TZR ปี 2000 คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 33,900 บาทนะครับ 33,900 บาท เอกสารครบโอนภาษีเต็ม 66 เลยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ วิ่งทริปออกทริปได้เลย หรือจะขี่เล่นตามแถวบ้านก็ได้นะครับ ขี่ง่ายขี่สนุกนะครับ 2 ทีก็ไม่ต้องผสมถังนะ มีถังอะไรแยกปกติ ระบบไฟครบนะครับ ความร้อนปกตินะครับ ก็คือเก็บสภาพมาให้แล้วนะครับแล้วเป็นชุดล้อ ระบบเบรกชุดโซ่สเตอร์ยางนะครับ เครื่องก็คือเก็บมาหมดแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยนะ แค่ทำเครื่องนี่ก็เกินราคารถแล้วนะ เพราะว่า สำนักดังนะครับทำก็ราคาสูงแน่นอนนะครับ ตาม ค่าฝีมือตามความดังของช่างนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ TZR 33,900 บาทครับ ภาษีเต็ม 66 ท่านใดที่สนใจก็โทรมาแล้วเบอร์ 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ ไปลองวิ่งมาก็ประมาณ 3-4 กิโลก็ถือว่า สุดใช้ได้เลยนะครับ ตาม ฉายานะครับ ผมไม่กลัวนะครับ รถแรงมากนะครับ ขี่ง่ายนะครับ เปิดคันเร่งก็วิ่งปี๊ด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 เลยนะฮะยิ่งเสียงท่อไม่ถือว่าดังมากนะครับ ก็จะเป็นเสียงท่อลอด นะครับ วิ่งแน่นอนนะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วไทยเลยครับ ราคาก็ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะ ค่าจัดส่งก็แล้วแต่จังหวัดที่ลูกค้าอยู่นะครับ จัดส่งได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ก็รีวิวประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ